คุณนัทเนี่ยบอกว่ามีประสบการณ์หนึ่งฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนหนึ่งในกรุงเทพนี่แหละผ่านมา15ปีแล้วครับกับประสบการณ์ที่เราใช้ชื่อเรื่องว่าเกเรพาซวยและตอนนี้คุณนัทอยู่กับเราในสายเรียบร้อยนะครับสวัสดีครับนัท
สวัสดีครับพี่
ฮะนัทตอนนี้โทรจากที่ไหนครับ
แถวพระรามเก้าครับผม
แถวพระราม 9ฝนตกไหมครับ
ก็หยุดแล้วครับพี่ตอนนี้
หยุดแล้วนะแล้วตอนนี้น้องอยู่กับใคร
อยู่คนเดียวครับพี่
อยู่คนเดียวหมายถึงว่าสมาชิกคนอื่นอยู่ด้วยไหม
อ๋อผมออกมาคุยหน้าบ้านนะครับพี่เดี๋ยวข้างหน้า
อ๋อแสดงว่าสมาชิกคนอื่นในบ้านหลับหมดแล้ว
หลับหมดแล้วครับผม
อ้าวถ้างั้นอยู่กับพี่แล้วก็อยู่กับแฟนรายการก็แล้วกัน ก่อนหน้านี้พี่กับนัทเราเคยได้คุยกันไหมครับ
ครับผม จริงๆอะเคยพี่แต่เป็นรายการอื่น
เอาเหรอ
ครับผมสองรอบ
เดี๋ยวนะ รายการอื่นคือ
Heart of Gold แล้วก็ Sport Relax ครับผม
เอาเหรออ๋อไปคุยกันตรง
ครับผมโทรมาเล่นเกมสองรอบเลยครับ
เอาเหรอที่ Heart of Gold แล้วก็ Sport Relax ด้วย
ใช่ครับพี่
แต่นี่เป็นรายการฟุตบอล
ใช่ครับผม
คราวนี้มากันที่รายการที่เป็นรายการเกี่ยวกับเรื่องลึกลับบ้างเรื่องผีผีสางๆบ้างนะครับนะฮะประสบการณ์นี้เจอด้วยตัวเองด้วยย้อนกลับไปเมื่อ16ปีที่โรงเรียนหนึ่งในกรุงเทพนี่แหละชื่อโรงเรียนไม่ต้องบอกนะครับคราวนี้ประสบการณ์นี้ถ้ามันย้อนกลับไปเหตุการณ์วันนั้นภาพต่างๆมันเป็นยังไงอะครับ
ครับผม ครับ ครับผม ครับผม ครับก็ก่อนอื่นขอบอกก่อนว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตชื่อทั้งหมดเนี่ยผมขอเป็นสมมุติขึ้นมาก่อนแล้วกันนะครับ
อืม ครับ ได้ครับ
เพราะว่ามันมีผลกับอาจารย์เขานะครับผม
อืม อืม
คือ ย้อนไปเมื่อประมาณ16-17ปีที่แล้วนะครับ
ครับ อืม
ผมก็เป็นนักเรียนมปลายอยู่โรงเรียนหนึ่งครับก็ใช้ชีวิตตามปกติตอนเย็นมาก็เตะบอลใช่ไหมครับพี่
ครับ อืม
เตะบอลเล่นนั่งคุยกับเพื่อนรอเวลาให้รถเมล์มัน
ครับ
ว่าง
อืม
ให้ถนนมันไม่ติดทีเนี้ยเขาก็จะกลับมากัน6
ครับ
โมงอะไรมาเนี่ยครับพี่แต่พอดีว่ามีอยู่วันหนึ่งครับผม
อืมอืมอืม
วิชาเรียนผมเนี่ยคือวิชาพละศึกษา
ครับ
นะครับพี่แล้วโรงยิมโรงเรียนผมเนี่ยมันจะอยู่ที่ ชั้น5ของอาคาร2
อืม อืม
นะครับวันนั้นน่ะมันเป็นการเรียนวอลเลย์บอลกันครับพี่
ครับ
อาจารย์เขาให้ under ส่งกันไปมานะครับ
อืมอืม
แต่ผมเนี่ยดันขึ้นไปเรียนสายก็เลยไม่มีคู่ครับพี่
อืม
อาจารย์เขาเลยให้ผม under เดี่ยวอยู่คนเดียว
ครับ
นะครับ อาจารย์สั่งเสร็จปุ๊บเขาก็ เดินออกจากโรงยิมไปไหนไม่รู้ทิ้งงานไว้พวกผม
อืม อืม
ผมด้วยความที่เป็นนักบอลนะพี่ก็
ครับ
เอามือ under มันเบื่อเบื่อเราเอามาเตะเอามาเดาะดีกว่าครับ
อืม
เดาะเดาะไปเดาะมาปุ๊บอาจารย์ขึ้นมาเห็นก็
ครับ
เกมครับพี่
ว่าใช่ไหมอืมอืม
อาจารย์เขาก็เรียกไปทำโทษด้วยการบอกว่าเดี๋ยวเย็นเนี้ย
ครับ
หลังเลิกเรียนเสร็จเนี่ยให้เอาวอลเลย์บอลทั้งหมดลูกบอลลูกบาส
อืมอืม ครับ
ลูกวอลเลย์นะครับขัดให้สะอาด
อืม
ครับภายในวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้เขาจะมาตรวจงานอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ อืมอืม
ต้องบอกว่าผมกับอาจารย์คนเนี้ยเขาชื่ออาจารย์ทอมนะครับพี่
ครับอืม
เขาเป็นครูพละเขาผมกับแกเนี่ยจะเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอดเลยมันเนี่ยคืรับผมจะดื้อกับแกมากเลยมัน
อ มครับ อืม
ก็ ตัดไปที่เย็นวันนั้นครับพี่ผมก็ขึ้นไปทำความสะอาดอะไรตอนประมาณเลิกเรียนเกือบ4
ครับ
โมงนะครับ
อืม
ผมก็ทำความสะอาดอะไรไปประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งนะครับพี่อาจารย์เขาก็ขึ้นมาบอกว่า
ครับ
เดี๋ยว ทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
ให้ปิดไฟให้เรียบร้อยโรงยิมครับแล้วเขาก็เอาแม่กุญแจให้ผมบอกว่าล็อกกุญแจด้วย
อาๆครับ อืม
อาจารย์เขาจะกลับแล้วอะไรมานี้
ครับ
ผมก็ทำต่อไปจน เกือบจะ5 โมงอะครับพี่
อืม
ผมก็ทำเรียบร้อยแล้วผมก็ปิดโรงยิมเสร็จก็เดินลงมาจากอาคารสองนะครับขออนุญาต
ครับ
อธิบายลักษณะของอาคารสองก่อนว่า
อืม
อาคารสองเนี่ยมันมีทางเดินสามารถออกได้ทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังตึก
ครับ อืม
นะครับ ผมก็เลือกที่จะเดินไปข้างหลังตึกเพื่อที่จะไปล้างมือล้างหน้าอะไรพวกนี้ครับที่ห้องน้ำก็ลงไปปุ๊บรู้สึกว่าโรงเรียนมันเงียบๆอะพี่
ครับ อื มๆ เออ
ตอนนั้นมันประมาณ5 โมง
ครับ
5 โมงได้โรงเรียนมันเงียบๆแต่ก็ไม่ได้ สนใจอะไรมากมายพอล้าง
อืม
หน้าล้างตาอะไรเสร็จก็เดิน
ครับ
ออกมาเลาะมาเรื่อยๆไปตรงใต้อาคารสองนะครับมันจะเป็นลานกว้างๆมีโต๊ะยาวๆให้เด็กนั่งเขียนหนังสือมี
อืม อืมๆๆๆครับ
พื้นที่ว่างๆไว้ทำกิจกรรมอะครับพี่
อืม
แต่ปรากฏว่าผมเดินไปถึงเนี่ย ผมแปลกใจมากพี่
ครับ
ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ตรงนั้นเลยครับ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลยพี่ตอนนั้น 5 โมงกว่าๆซึ่งโดยปกติแล้ว
อืม อ๋อ ใช่ๆๆ
มันต้องมีอย่างที่ผมบอกพี่มันต้องมีเด็กมาเตะบอลเด็กเขียนหนังสือ
ถูก มันต้องมีมันต้องมีมันต้องมีเออ
ครับนักการภารโรงผู้ปกครองนักเรียน
ครับ อืมอืม
อาจารย์ไม่มีเลยครับพี่
เหรอ
ระหว่างที่ผมยืนงงๆอยู่ตรงนั้นนะครับผมก็ได้ยินเสียงแว่วๆมาเข้าหูผมนะครับพี่
เออ ครับ
มันเป็นเสียงเหมือนคนเฮคนตบมือ
หืออืม
คนร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ผมก็เลยเดินเดินตามเสียงนั้นไปครับพี่ปรากฏว่าผมก็เดินไปจนถึงลานหน้าโรงเรียนที่เอาไว้เข้าแถวเคารพธงชาตินะครับ
ครับ อืม เออ
ผมเห็นทีมเชียร์ลีดเดอร์ประจำโรงเรียนเนี่ยกำลังซ้อมเชียร์กันอยู่
ครับ อืม
ครับก็เป็นทีมเชียร์เนี่ยมันจะมีเพื่อนผมสองคนที่ผมรู้จักก็คือฝนกับเมย์นะครับพี่
ครับ
นะฮะก็ซ้อมเชียร์อยู่นั้นด้วยผมด้วยความที่แบบ งงๆอะไรตอนนั้นวิ้งๆอ่ะพี่
อืม ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกคือมัน5 โมงนิดๆรถมันยังติดอยู่ผมก็เลยเดินไปที่อัฒจันทร์ข้างๆสนาม
อืม อืม ครับ
ไปนั่งดูเชียร์ลีดเดอร์เขาซ้อมอยู่กันนะครับพี่
อืมอืม
นั่งดูโดยที่ ไม่ได้โฟกัสเลยเลยครับก็มองไปเรื่อยๆจน
อืมครับ
เป็นชั่วโมงอ่ะพี่เกือบชั่วโมงจนเกือบจะ6 โมงละ
เออ
สักพักหนึ่งก็มีอาจารย์ฝึกสอนท่านหนึ่งครับเป็นอาจารย์ฝึกสอนวิชาพละศึกษาที่เขาเคยสอนผมนี่แหละ
ครับ อืม
เขาเดินมาจาก เหมือนกับทางจากอาคารสองนะครับพี่
ๆครับ
เขาเดินกำลังจะผ่านไม่ได้กำลังจะผ่านเดินผ่านทีมเชียร์ลีดเดอร์นั้นนะครับผม
อืม
ทีมเชียร์ลีดเดอร์ก็หันไปสวัสดีอาจารย์กัน
ครับ
ส่วนผมเนี่ย งงมากครับพี่
อืม
เพราะว่าอาจารย์ท่านเนี้ยเขาอ่ะจริงๆเขาต้องสอนผมอยู่ใช่ไหมครับ
อืม
แต่ เขาไม่ได้สอนผมมาเป็นเดือนกว่าละ
ครับ
เพราะว่าแกประสบอุบัติเหตุอยู่แถวรัชดา
หือ เหรอ
ครับ เพื่อนเขาเป็นมอไซค์นะครับพี่เพื่อนอาจารย์เสียชีวิตคาที่
อา ครับ
ส่วนอาจารย์โคม่าครับพี่
อา
ซึ่งเขาไม่ได้สอนผมมาเดือนกว่าละ
ครับ
ด้วยความประหลาดใจก็คือ
เออ
แล้วผมกับอาจารย์ก็รู้จักกันอยู่ด้วยครับ
ครับ
อาจารย์เขายังวัยรุ่นอยู่ใช่ไหมพี่เป็นครูฝึกสอนอย่างเงี้ย
อืม อืม
ผมก็รีบ เด้งตัวออกจากอัฒจันทร์นะวิ่งไปหาอาจารย์
ครับ
เสร็จผมก็สวัสดีอาจารย์เขาอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อืม
อาจารย์เขาก็หันมา รับไหว้ผมครับก็ถามเอ้ายังไม่กลับอีกเหรอ
เออ
ผมก็บอกว่าอ๋อเนี่ยผมก็เพิ่งโดนอาจารย์ทอมอาจารย์ครูพละครับ
ครับ
ทำโทษมาอะไรประมาณนี้ผมก็บ่นให้อาจารย์เขาฟังอาจารย์เขาขำเขาบอกว่า
อืม
เนี่ยก็อย่างเงี้ยก็ชอบไปปีนเกลียวกับเขาอะไรมาผมก็บอกผมว่าได้ปีนเกลียวอะไรมาเนี่ยครับ
อา ครับ
เสร็จ ผมก็ถามแล้วอาจารย์หายแล้วเหรอครับเนี่ยอาจารย์มาสอนเนี่ย
อืมอืมๆ
ได้ข่าวว่าอาจารย์โคม่าเลยไม่ใช่เหรอ
อา
อาจารย์เขาก็หันมายิ้มให้บอกพยักหน้าให้อย่างเงี้ยครับ
ครับอืม
หายแล้วหายแล้วอะไรประมาณเนี้ย
เออ
ซึ่งระหว่างที่ผมคุยกับอาจารย์เนี่ยผมก็เดินกับอาจารย์ตีคู่มาเรื่อยๆนะครับ
ๆครับ
จนมาถึงหน้าโรงเรียนที่มีครูเวรยืน
อืม
นะครับผมก็ยกมือสวัสดีอาจารย์บีเขาชื่ออาจารย์บีครับ
อา
สวัสดีอาจารย์บีเสร็จผมก็เดินผ่านออกนอกโรงเรียนไป
อืม
เลี้ยวซ้ายไปป้ายรถเมล์
ครับ
พี่เชื่อไหมป้ายรถเมล์ไม่มีคนเลย
อุ๊ยแปลก
ตอนทางที่ตอนนั้นมัน5 โมงกว่าแล้วโรงเรียนผมมันอยู่ใจกลางเมืองอะพี่
ใช่ๆๆๆเออมันควรจะมีคนมันควรจะมีบ้างอืม
ใช่ครับถ้าผมแบบ เอ่ยชื่อย่านนั้นไปพี่ป๋องจะตกใจว่ามันต้องมีคนตรงนั้น
ครับ เออๆๆ
ครับทีนี้พอผมเดินมาถึงป้ายรถเมล์ปรากฏ
ครับ
ปกติผมต้องรอ ครึ่งชั่วโมงได้พี่ถ้าจะกลับเวลานั้น
อืมอืม
ผมตูดหย่อนไปถึงป้ายรถเมล์ไม่ถึง10 ปีครับอาจารย์พูดมาว่า
อา
เอ้ยรถมาแล้วจะกลับด้วยกันไหม
อา
ผมก็กลับครับอาจารย์ก็ยังพูดกับอาจารย์เลยโหวันนี้โชคดีมากเลยอาจารย์
เออ
รถเร็วมาเร็วและรถเมล์มาโล่งด้วยครับ
ครับ อืม
มีคนนั่งอยู่ข้างหน้าแค่ 4-5 คนฝั่งซ้ายมือพี่
เออ ครับ
ผมกับอาจารย์เลยเดินไปนั่งเบาะหลังสุด
อืม
ที่เป็นเบาะยาวครับ
อืม
โดยที่ปกติแล้วอาจารย์ผมไม่เคยเห็นอาจารย์เขากลับรถเมล์สายเดียวกับผมนะ
ครับ
แต่รถเมล์อันนี้มันก็สามารถผ่านเส้นรัชดาได้
อืม
นะครับผม ทีนี้ก็ นั่งคุยกันไปครับก็ยังคุยเรื่องอาจารย์อะไรพวกนี้เสร็จ
อืม ครับ
จนถึงรถป้ายรถเมล์บ้านผมครับพี่ป๋อง
อืม
อาจารย์เขาก็เหมือนกับ ผมก็สวัสดีอาจารย์นะครับพี่ลากลับบ้านแล้วเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่า
ครับ
เขาตั้งใจเรียนล่ะเขาบอกผม
อืมอืม
แล้วอย่าไปอะไรกับอาจารย์ทอมเขามากเขาก็เป็นอย่างนี้แหละ
ครับ
จริงๆแกก็ไม่มีอะไรหรอกเขาพูดประมาณนี้ครับ
อืมอืม
ผมก็โอเคโอเคครับอาจารย์ก็ลาจากกันไปครับ
ครับ
หลังจากนั้นเรื่องก็เป็นก็ผมก็กลับมาบ้านอะไรก็ไม่มีเรื่องอะไรนะครับ
อืม
จนตอนเช้าผมก็ไปโรงเรียนวันรุ่งขึ้น
อืม
ก็ไปเจอเพื่อนเพื่อนในห้องเนี่ยครับที่นั่งรอเรียนอยู่เนี่ยครับพี่
อา
ผมก็เล่าให้เพื่อนผมฟังที่มันนั่งอยู่ที่โต๊ะเนี่ยบอกเอ้ยเมื่อวานเนี่ย
อืม
ขอโทษนะครับพี่เมื่อวานเนี่ยกูเจอ
อา
อาจารย์เขาชื่ออาจารย์ป๊อกนะพี่
ครับ
กูเจออาจารย์ป๊อกด้วยว่ะ
อืม
อาจารย์เขากลับมาสอนแล้วนะเว้ยมึงพวกมึงรู้กันปะเนี่ยผมก็ถามมันเนี่ยเพื่อนคุยกันนะครับ
ครับ เออ
เพื่อนผมก็บอกเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ไงอาจารย์เขาโคม่าอยู่เขานอนอยู่โรงพยาบาล
เออ
ผมก็บอกว่ากูเจอจริงๆกูเนี่ยไอ้เมย์ไอ้ฝนยังหวัดดีอยู่เลยทีมเชียร์ลีดเดอร์
เออ เออ
มันก็แบบพอผมพูดถึงเมย์กับฝนเนี่ยมันเป็นเด็กเรียนนะพี่
ครับ
มันดูน่าเชื่อถือไงผมไปอ้างอิงเลย
อาๆ เออ
เพื่อนผมก็รอเดี๋ยวเจออาจารย์เข้าไปแซวหน่อยประมาณนี้ครับ
อืม
ก็ผ่านเรื่องนั้นไปครับจนพักกลางวันนะครับที่
ครับ
พักกลางวันเนี่ยพวกผมเนี่ย จะมีซุ้มมานั่งประจำกัน
อืม
ที่โรงเรียนนะครับซึ่ง
ครับ
เด็กพวกผมกับเพื่อนๆที่อยู่ต่างห้องเนี่ยเด็กผู้ชายเนี่ย
อืม อืม
ก็จะมานั่งคุยเล่นกันตรงนั้นนะพี่ทุกกลางวัน
อืม ครับ
นะครับซึ่งระหว่างที่ผมนั่งกันอยู่นั้นนะครับผมไอเอครับพี่มันชื่อเอเป็นเพื่อนอยู่อีกห้องหนึ่ง
อื ม
มันเดินมาถึงปุ๊บ มันก็คุยอยู่สักพักนึงมันก็พูดขึ้นมา
อืม
เฮ้ยพูดกับเพื่อนผมเป็นคนหนึ่งนะครับ
อืม
เฮ้ย อาจารย์ป๊อกแกเสียแล้วนะเว้ย
อืมครับ
ผมก็แบบ ผมก็ได้ยินนะพี่ผมก็หันไปมอง
เออ
ผมก็ถามเอ้มึงพูดอะไรเนี่ยกูเพิ่งเจออาจารย์เมื่อวานเอง
เออ
แล้วเพื่อนผมในห้องมันก็แบบ หันมามองผมแบบว่า เนี่ยมึงเอาอาจารย์มาเล่นมึงทำไมเป็นคนอย่างนี้มันก็ว่าผมมาพี่
เออ เออ เออเออ
ไอเอก็บอกก็เนี่ยกูอาจารย์ทอมมันเพิ่งเรียนคาบพละก่อนพักกินข้าวอ่ะพี่
เออ
บอกอาจารย์ทอมก็บอกกูมาอยู่เนี่ยว่าอาจารย์
ครับ
ป๊อกเสียแล้ว
เออ
ผมก็บอกเฮ้ยเป็นไปไม่ได้ก็กูเจออาจารย์อยู่
ใช่ใช่
แล้วผมก็เลยบอกว่าเนี่ย ไอเมย์กับไอฝนไงเขาเห็นด้วย
เออ
ผมบอกเดี๋ยวกูเรียกเมย์กับฝนมายืนยันเลยกูจะเห็นเสร็จผมก็โทรไปหาเพื่อนนะครับผม
เออเออเออ ครับ
เรียกมันมาตรงโต๊ะ ชุมที่ผมนั่งกันอยู่
อืม
เสร็จผมก็ถามว่าเนี่ยเมย์ฝนเมื่อวานเนี่ย แกเจออาจารย์ป๊อกใช่ปะ
เออ เออ
ไอเมย์ฝนบอกเจอตอนไหน
ฮือ
ผมก็บอกว่า ก็เมื่อวานตอนเย็นน่ะที่ซ้อมเชียร์ลีดเดอร์อาจารย์เดินผ่านมา
อืม อืม อ่า
อย่างนั้นพวกแกทั้งทีมยังไหว้อาจารย์กันอยู่เลย
เออ
พี่รู้ไหมครับว่าฝนแต่เมย์ตอบว่าอะไร
ตอบว่า
เมื่อวานเชียร์ลีดเดอร์ซ้อมกันที่ไหน อุ้ยพี่ขนลุก
เฮ้ย เดี๋ยว น้องบอกว่าเมื่อวานชีลีดเดอร์ซ้อมกันที่ไหนคือไม่ได้มีการซ้อมอะไรทั้งสิ้นโอ้ยขนลุก
พี่ ใช่เพราะว่าพี่ ที่อุ้ยขนลุก
ครับโอ้ยขนลุกขนลุกอืม
พี่ที่เขา
ครับ
มาสอนนะครับพี่เขาจะจ้างพี่จากมหาลัยที่จบไปแล้วอ่ะพี่มาสอนซึ่งวันพฤหัสที่เขาไม่ว่ามันเป็นวันหยุดของทีมเชียร์ลีดเดอร์เขา
เออ เออ ครับ
ครับผมก็ได้ยินผมก็แบบไม่เชื่อแต่ทุกคนตอนนั้นนะพี่หันมาประณามผมกันหมดแล้วอ่ะ
โอ้ย อืม ครับ
คือแบบว่ามึงพูดอะไรมึงยังไม่เลิกอีกเหรออาจารย์เสียไปแล้วมึงยังไม่เลิกใช่ไหม
อ๋อ
ผมก็คิดกลับว่าพวกมึงอะอามกูมึงเล่นอะไรกัน
ครับเออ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 
เพราะว่าผมก็เห็นกับตาพี่ก็เดินคุยกันมานั่งรถเมล์กลับบ้านด้วยกันมา
ครับ อืม
ตอนจ่ายเงินค่ารถเมล์เขาก็ออกตั๋วให้สองคน
ใช่
ฮะผมก็ยืนยันเลยไงผมก็เลยบอกว่ากูไม่เชื่อ
ครับ เออ
ผมพวกมันก็เลยบอกนั้นมึงขึ้นไปถามอาจารย์ทอมดิว่าจริงไม่จริง
อืมอืม
ผมก็ไปพี่ตอนนั้นคือต้องการหาความจริงขึ้นไปหาอาจารย์ทอมถามอะไรเสร็จปุ๊บ
ครับ
เขาก็ยืนยันว่าอาจารย์น่ะเสียไปแล้วตอน4 โมงเมื่อวาน
เดี๋ยวนะไล่ไทม์ไลน์ก่อนนะ
ครับผม
อาจารย์เสียอาจารย์ป๊อกนะ
อาจารย์ป๊อกครับผม
เสีย ด้วยประสบอุบัติเหตุก่อน
ครับผม
เพื่อนของอาจารย์เสียส่วนตัวอาจารย์เนี่ยโคม่า
เสียครับผม ครับผม
นอนอยู่โรงพยาบาล
ครับผม
อาจารย์เสียตอน4 โมงเย็นขณะที่ตัวนัดประมาณนะประมาณ4
ประมาณ ครับ
โมงเย็นนะขณะที่ตัวนัดเจออาจารย์ตอน
ประมาณ6 โมงได้พี่5 โมง6 โมงประมาณนั้นนะครับผม
อาจารย์เสีย4เรามาเจอตอน6แสดงว่าช่วงระหว่าง2
ใช่
ชั่วโมงนี้คืออาจารย์เสียไปก่อนหน้านี้
ใช่พี่
เฮ้ย
เดี๋ยวทีเนี้ยอาจารย์เขาก็แบบว่า
ครับ
ถามว่ามีอะไรผมก็เล่าวันนี้ให้อาจารย์ฟัง
อืม
ให้อาจารย์ฟังนะครับขอโทษที
ครับ
อาจารย์เขาก็เหมือนเดิมเหมือนเพื่อนผมเลยพี่
อา
ทำไมเป็นคนอย่างนี้ทำไมเล่นอะไรกันอย่างนี้ผมบอกผมไม่ได้เล่น
อา ครับ
แต่ด้วยความที่โชคดีที่ไอ้ฝนกับเมนขึ้นไปด้วย
อา
มันก็เลยพอที่จะ พูดไม่ให้อาจารย์เอาเรื่องผมอะพี่นึกออกไหมอาจารย์เขาโมโหผมมากอะครับ
ครับ อา อา
ผมก็แบบลงมาแบบไอ้เพื่อนผมมันก็แบบมึงจะเอาไงเนี่ยไหนมึงยังไม่เลิกโกหกมึงยังไม่เลิกเล่นอีกเหรอประมาณ
เออ เออ
ผมก็บอกผมก็ยืนยันขาต่ายขาเดียวที่ผมไม่ได้โกหก
อืม
ผมพูดจริงๆผมก็เลยนึกออกว่า
ครับ
พี่ อาจารย์บี อ่ะเมื่อวานผมเดินผ่านออกนอกโรงเรียนผมเจออาจารย์บีผมก็นึกออกเนี่ย
เออๆๆเออใช่ๆๆ
แล้วผลการเมย์บอกอ่ะนั้นไปหาอาจารย์บีกัน
เออ
ผมก็ไปถามอาจารย์บีผมขึ้นไปหาอาจารย์บีนะครับพี่
ครับ
ผมก็ถามอาจารย์ครับเมื่อวานเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่าอาจารย์จำได้ไหมว่าตอนที่ผมออกจากโรงเรียนนะ
เออ เออ
อาจารย์สังเกตไหมว่าผมเดินไปกี่คน
เออ
อาจารย์เขาก็นึกแป๊บนึงเขาบอกว่าเดินมาคนเดียวนะ
<chuckles>
ผมก็บอกว่า
เออ
ผมก็ถามกลับไปว่าอาจารย์เห็นผมคนเดียวเหรอครับ
เออ
ใช่มีอะไรเหรอเขาถามผมกลับมาว่ามีอะไรเหรอ
ครับ เออ ครับ
ผมก็เล่าเรื่องนี้ให้อาจารย์ฟังพี่
เออ
ผมเล่าเรื่องนี้อาจารย์เขาก็บอกว่า เนี่ยอาจารย์สงสัยอยู่ว่าเธอนั่งทำไมคนเดียวที่อัฒจันทร์เป็นชั่วโมง
เออ
นั่งอยู่คนเดียวนั่งทำอะไร
ครับ
แล้วอาจารย์ก็เห็นเธอเนี่ยอยู่ดีก็เดินไปตรงกลางสนาม
เอ อๆ
แล้วเหมือนเดินคุยกับใครเดินมาจนหวัดดีอาจารย์
ครับ เออ
นะครับแต่อาจารย์อ๋อเลย
อืม
เพราะเห็นเธอใส่หูฟังอยู่อาจารย์ก็คิดว่าเธอฟังเพลงร้องเพลงไปด้วย
อ๋อ เออๆครับ
เสร็จพอผมเล่าเรื่องนี้ให้อาจารย์ฟังเนี่ยอาจารย์เขาก็แบบเขาก็เหมือนกับเห็นพฤติกรรมผมเขาเริ่มเชื่อที่
เออ ครับ เออ
เขาคิดว่าผมไม่น่าจะโกหกผมไม่น่าจะเล่น
ครับ ครับ
ยิ่งเมย์กับฝนมันก็เริ่มเชื่อผมแล้วเพราะว่าผมไม่เคยแบบคือถ้าจะอำเพื่อนอ่ะ
เออ
มันก็ประกาศมันก็เลิกอะพี่แต่นี่มันเรื่องคอขาดบาดตายถึงขนาดครูอาจารย์อะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ ใช่
อาจารย์เขาก็เลยอาจารย์บีก็เลยโทรไปหาอาจารย์ทอมครับ
เออ
เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยอาจารย์เขาคุยกันนะพี่ผมไม่รู้ว่าเขาคุยกันว่าอะไร
เออครับ
พอคุยกันเสร็จปุ๊บ วันนั้นแทบไม่ได้เรียนแล้วพี่เขาดึงผมไปห้องฝ่ายปกครอง
เออ เออ
นะครับไปห้องฝ่ายปกครองเนี่ยมีอาจารย์ที่ปรึกษาผม อาจารย์ที่ปรึกษาผมเนี่ยคือเขาอยู่ห้องฝ่ายปกครองอยู่แล้วนะครับ
อืม
เด็กที่ปรึกษาผมมีผู้ช่วยผอ.
ครับ เออ
มีอาจารย์บีมีอาจารย์ทอมนะครับ
ครับ
แล้วมีผมคนเดียวนอกนั้นขึ้นเรียนหมดละ
อืม
เขาให้ผมเนี่ยเล่าเรื่องทั้งหมด
ครับ
ให้เหล่าอาจารย์ฟังอีกรอบหนึ่ง
เออ
นะครับผมก็เล่าเรื่องทั้งหมดอย่างเงี้ยที่ให้อาจารย์ฟัง
ครับ อืมอืมอืม
นะครับอาจารย์ ผู้ช่วยสอ.ครับเขาก็เลยบอกให้อาจารย์ทอมมาโทรไปหาคุณแม่ของ
ครับ เออ
อาจารย์ป๊อก
ครับ
นะครับแล้วก็ อาจารย์เขาคุยประมาณว่าเดี๋ยวจะขอเป็นเจ้าภาพคืนหนึ่ง
อืม
นะครับเพราะว่า เหมือนกับแต่อาจารย์เขายังไม่ได้เล่านะครับอาจารย์เขาพูดประมาณว่าเหมือนกับอาจารย์เขายัง
อืม
คิดถึงโรงเรียนนี้อยู่อะไรประมาณนี้ครับ
ครับครับ
นะฮะวันรุ่งขึ้นนะครับพี่
อืม
คือวันนั้นมันไม่ทันแล้วไงครับ
ครับ
วันรุ่งขึ้นก็เลยได้เป็นเจ้าภาพนะครับพี่
อืม
ทางโรงเรียนก็เลยเหมารถตู้ไปแล้วผมก็ต้องมานั่งเล่าเรื่องนี้อยู่ประมาณ 4-5 รอบครับ
ครับ
เพื่อที่ว่า
เออ
เขาบอกว่าไอ้คนที่มันอยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับทั้งทีมเชียร์ลีดเดอร์
เออ เออ
อาจารย์บีแล้วพวกนี้ ควร ไป งานศพให้หมด
อา
แล้วแต่ความสมัครใจแต่ทุกคนมันก็กลัวพี่เพราะอยู่ดีปุ๊บไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วอยู่ดีผมก็เห็นพวกเขาได้ยังไงก็ไม่รู้
ครับ อืม เออ ครับ
ครับก็เลยยกโขยงมันไปครับพี่พอไปถึงปุ๊บก็
เออ
ไปไหว้อาจารย์อะไรอาจารย์กันนะครับผมเคารพศพแล้วก็นั่งฟังสวด
ครับ เออ
สักพักหนึ่งก็อาจารย์ทอมครับเขาก็ไปคุยกับคุณแม่ของอาจารย์ป๊อก
อืม ครับ
นะครับว่า เนี่ย ชี้ไปที่ผมนะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยมันเจออาจารย์มาหาเมื่อวาน
อืม เออ
ที่แม่ของอาจารย์ป๊อกบอกว่า เนี่ยคือมีทั้งเพื่อนทั้งแฟน
อืมอืม
มาเล่าให้ฟังว่า
เออ
อาจารย์ไปหาตอน6 โมง
โอ๊ยเวลาเดียวกันหมดเลยเหรอ
ใช่แล้วแม่เขาก็ร้องไห้ออกมาว่าแต่ทำไมป๊อกไม่มาหาแม่เลย
โอ๊ย ครับ
ครับผมก็เรื่องก็ประมาณนี้ครับ
โอ้ โหนัดเอ้ยนัดทำพี่เรื่องแรกมารับไมค์ต่อจากพี่เก่งทำเอาพี่ขนแขน stand up อุ
พี่ป๋อง้แล้วผมเนี่ยนั่งเล่าอยู่ในโรงยิมคนเดียวมืดๆเนี่ยพี่
ยครับ โอ้ยน้องเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อาจารย์เสียตอน4 โมงแต่ขณะที่ทุกคนเจออาจารย์ป๊อกตอน6
ครับผม
โมงไม่ว่าจะเป็นตัวนัดเองตัวแฟนอาจารย์ตัวเพื่อนแต่ปรากฏแม่ไม่เจอเนาะนะครับแม่อาจารย์ป๊อกไม่เจอผมเอาตรงนี้ก่อนว่าฟังผมอยากจะบอกว่านี่เป็นทฤษฎี
ใช่ครับ ครับ ครับผม
ผมใช้ว่าเป็นทฤษฎีสมรู้ร่วมคิดแล้วกันนะผมไม่รู้ว่ามันเป็นทฤษฎีที่เป๊ะหรือเปล่าแต่จากการที่ผมทำรายการผีเนาะมาเป็นเวลาหลายสิบปีเนี่ยนะครับอย่างหนึ่งที่สังเกตได้ก็คือเวลาที่ลูกเสียก็มักจะไม่ไปหาพ่อกับแม่นะเวลาพ่อกับแม่เสียก็มักจะไม่ไปหาลูกนะส่วนมากจะไปหาคนอื่น ไปหาคนอื่นแล้วคนอื่นเอามาเล่าให้ฟัง ส่วนมากสถิติมักเป็นแบบนี้เคสนี้ก็เหมือนกันนะแม่ของครูป๊อกกลับไม่ได้เจอลูกนะแต่ลูกไปให้คนอื่นเห็นเป็นไปได้ไหมนัดว่า ตัวของครูป๊อกอาจจะยังไม่รู้ตัวว่าแกเสีย
อันนี้
แต่จิตเหมือนจิตวิญญาณแกล่วงหน้าไปแล้วอ่ะ
ผม คือสิ่งที่ผมเห็นที่ผม
ครับโอ้ ครับ
ประสบมากับตาพี่แล้วก็ไม่ใช่แค่ผมคุยกับอาจารย์นะพี่
เออ ครับ อืม
บางทีเดินกันนั่งด้วยกันมันก็โดนตัวกันทุกอย่างคือปกติหมดเลยครับ
ครับ เหรอ คือถ้าพี่บอกว่าก็เหมือนคนปกติทั่วไปไม่เหมือนคนตายไม่เหมือนผี
ใช่ครับ
ไม่เหมือนวิญญาณด้วยซ้ำไป
ไม่ ผมเคยได้ยินว่าเวลาคนเจอเนี่ย
ครับ อืม
หนึ่งคือบางคนเขาบอกว่าเสียงจะดูแบบเยือกเย็น
ครับ อ่า
หรือว่าตัวเย็นใช่ไหมพี่ศพอะตัวเย็นถูกไหมครับ
อืม ครับเออ
แล้วก็บางทีอาจจะเป็นเลือนลางแต่สิ่งที่ผมเห็นนี่คือคนคนหนึ่งอะพี่
ครับ คือคนคนหนึ่งอ่ะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เป็นมนุษย์คนหนึ่งอ่ะคราวเนี้ย
มนุษย์คนหนึ่งเลยครับ ใช่ครับ ไม่มีอะไรเอะใจเลยครับ
ก็คือต้องย้อนกลับไปที่ช่วงเวลาตอนที่นั่งรถก่อนรอรถเมล์นะตอนนั้นนะปรากฏว่ายังไม่ทันหย่อนก้นจะนั่งรถก็มารถก็ว่างด้วยแล้วก็ขึ้นไปกับครูป๊อกถูกไหม
ครับ ใช่ครับอันเนี้ย
คราวเนี้ย ไอ้ตั๋วรถเมล์เนี่ย ใครเป็นคนออกตังค์
เนี่ยพี่ผมเพื่อนผมมันมาคุยตอนที่กลับจากการศพบนรถตู้นะครับ
เออครับ
มันก็ถามผมว่าแล้วเมื่อวันแล้ววันนั้น มึงขึ้นรถเมล์อ่ะคือถ้ามันพูดว่าถ้าสิ่งที่ผมเจอทั้งหมดมันคือจิตที่ใครก็ตามสร้างขึ้นมาครับ
เออ ครับ อืม อ่า
แล้วตั๋วรถเมล์มึงเก็บไว้ไหมมันถามผมอย่างเงี้ยพี่ผมก็บอกมึงเคยเก็บตั๋วรถเมล์ป่ะ
เออ
<laughs> ผมได้มาผมก็โยนทิ้งอะพี่
ไม่ ไม่ไม่บางคน
บนรถเมล์นั่นแหละ
อาจจะเก็บสะสมเนาะอย่างพี่มีตอน
อ้าวแต่ผมไม่ได้
แต่ตอนเด็กพี่จะเห็นบางคนก็เก็บแต่พี่ก็ไม่เก็บฮะนัท
ใช่ผมก็ไม่เก็บทีนี้
เออ
เพื่อนผมก็บอกว่าสรุปแล้วอ่ะ
ครับ
รถเมล์ที่มึงขึ้นอ่ะ มันคือรถเมล์จริงๆ หรือมันคือรถเมล์ที่
โอ้
มึงเห็นในจินตนาการ
โอ้
ทีมเชียร์ลีดเดอร์
โอ้
ซึ่งตรงนี้ผมก็ให้คำตอบไม่ได้ครับเพราะว่า
ครับ โอ้
คนจ่ายตังค์ก็คือ แยกกันจ่าย
ครับ
ครับผมจ่ายก่อนแล้วอาจารย์เขาก็จ่าย
เออเออเออ
ครับแล้วกระเป๋ารถเมล์ก็ไม่ได้ปฏิกิริยาแต่กระเป๋ารถเมล์คนนี้ผมก็เห็นประจำก็เป็นรถเมล์ที่ขึ้นประจำครับแล้วรถเมล์ก็วิ่งปกตินะครับก็มีคนขึ้นมาบ้างแต่มัน
ครับ อืมอืม เออ ครับ อืม
แปลกตรงที่ปกติแล้วสายรถเมล์สายเนี้ยครับ
ครับ เออ
มันต้องคนแน่นมาก
ครับ
ครับแต่ปรากฏว่าวันนั้นคือ
อืม
คนมันโล่งอะพี่
ครับเฮ้ยผมชอบที่นัดพูดว่า
ครับแต่ไม่ถึงกับไม่มีคนนะครับ
รถในจินตนาการคือมันอาจจะเป็นรถในมโนของเราก็ได้ไม่รู้นะหรือว่าเราอาจจะหลุดหรือว่าล่วงไปในอีกภพหนึ่งอีกมิติหนึ่งก็ได้นะคือมันตั้งแต่
ใช่ ถือว่า
เรื่องรถก็ดีเรื่องตั๋วรถเมล์ก็ดีแม้ทั้งอาจารย์ป๊อกที่นั่งรอรถกับเราแล้วก็ไปด้วยกันกับเราอะ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัว leader ซึ่ง leader ยังไม่เสียทุก leader คือเพื่อนถูกไหม คือเพื่อนเพื่อนเราที่ยังมีชีวิตอยู่แต่เราไปเห็นเขาเนี่ยที่เขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นน่ะ
ใช่ครับ ใช่พี่
เพื่อนในจินตนาการอ่ะ
ครับ
เฮ้อ
แล้ว
คือ
ผมก็ถามเพื่อนว่าแล้ววันนั้นน่ะพวกมึงอยู่โรงเรียนกันไหมมันก็บอกก็อยู่กันปกตินะครับพี่
ครับ อืม อ่า
แล้วผมก็ถามว่าแล้วมึงอยู่เนี่ยแล้วมึงเห็นไหมกูยืนอยู่ตรงป้ายอาคาร
เออ
มันก็บอก มันก็นั่งกันอยู่ตรงนั้นแต่มันไม่เห็นผม
ครับเอาเหรอ
ใช่คือผมว่าผมข้องใจมากผมก็ถามว่าแล้วพวกมึงวันนั้นกลับบ้านกี่โมงกลับกันไปหมดเลยเหรอ
อ๋อ
มันก็บอกว่า ก็นั่งอยู่จน5-6 โมงก็ปกติตามที่กลับบ้านกันนะครับพี่
ครับ เออ
แต่ผมมันไปอยู่มิติไหนไม่รู้ผม
ใช่เพราะว่าเรื่องมันถูกปูมาแบบว่าตอนเย็นๆปกติช่วงประมาณเนี้ยมันก็ต้องนักเรียนเลิกเรียนเนาะมันก็ต้องยัง
โหเตะบอลกันเต็มสนาม
มีเตะบอลยังมีเล่นวอลเลย์บอลยังมีเพื่อนมีฝูงยังเฮฮากันอยู่เนาะนะครับแต่ขณะที่นัดปูมาบอกว่าผมออกมาตอนปรากฏทุกอย่างมันเงียบไปหมด มัน
พี่ครับแต่ผมคิดอย่างหนึ่งผมว่าอาจารย์บีก็โดนนะพี่
ครับ
เพราะอาจารย์บีแกไม่เห็นใครเหมือนกัน
อาจารย์บีก็ไม่เห็น leader
ไม่เห็น leader ใช่ไม่แต่อาจารย์บีเขาก็ไม่ได้เห็นนักเรียนเหมือนผมอะพี่
อาจารย์บี อืม
นึกออกมาคือตรงสนามคืออาจารย์อ่ะเขาจะไม่เห็นใครเหมือนผมเหมือนกัน
อ่า ครับ
เขาก็สงสัยเหมือนกันว่านั้นทำไมเด็กเรียนหายไปไหนหมด
อ๋อแสดงว่าอาจารย์บีก็โดนเหมือนนัดโดนดิ
ใช่ครับผมว่าน่าจะมั้งแต่เขาไม่เห็นอาจารย์นะแต่เขาไม่เห็นอาจารย์ป๊อกนะ
แต่ว่า แต่นัดโดนเยอะสุด
ใช่ครับ
นัดโดนหนักสุด
ใช่เพราะว่าเรื่องพวกเนี้ยคือตอนนั้นผมเล่าอ่ะพี่ผมก็จะเล่าให้พี่ป๋องฟังอย่างเงี้ยแล้วพอตอนหลังอ่ะมันจะมาคิดกันมันจะมาเอ๊ะตรงนี้ทำไมเป็น
ครับ อ่าอ่าอ่า
เอ๊ะตรงนั้นมันเป็นอย่างนี้แล้วมันก็หาคำตอบไปได้ครับ
ครับโอ้โหนี่มันคือมันเบิ้ลมันเบิ้ลมันเบิ้ลมันทบมันทบมันทบกับเหตุการณ์ที่เจอนะเอาความเป็นจริงจากที่ฟังมาคนที่เสียก็คือครูป๊อกคนเดียวแต่ที่เหลือนะยังไม่เสียนะว่าฟังนะไม่ว่าจะเป็นตัวนัดจะตัวเป็นครูบีจะเป็นเพื่อน
ครับผม
leader อะไรก็ตามแต่
ครับผม
บางคนเห็นบางคนบางคนไม่เห็นบางคน โอ
ครั้บ
โหนัดเอ้ย สนุกตื่นเต้นมากอ่ะกับเรื่องเนี้ย
เรื่องนี้ที่โรงเรียนดังมากพี่ดังมากๆครับ
ดังมากเลยเหรอ
ดังครับ
โอ้โอ้โหพี่เดานะว่าครูคงอาจจะยังไม่รู้ตัว ว่าแกเสียตอน timing นั้นนะพี่เข้าใจว่าถ้าแกเสียตอน4 โมงแล้วเรามาเห็นตอน6 โมงเย็นแสดงว่าณตอนที่เราเจอครูแสดงว่าครูเสียไปแล้วแต่จิตวิญญาณครูอาจจะมุ่งมาที่โรงเรียน
ครับผมว่าจิตเขาอาจจะยังผูกพันอยู่อาจจะยังห่วงอืยู่ครับเพราะว่ามันเป็นการฝึกสอนคำว่าฝึกสอนก็น่าจะเป็นการฝึกงานถูกไหมครับพี่ปอ
ให้เดานะ อ ม ครับ อ่าอ่า ครับอืมอืมถูก
ถ้าฝึกสอนสำเร็จเขาก็จบการศึกษาเลยมานี่ผมก็มองว่าอย่าง
ครับ ใช่ใช่ใช่ โอ้โหเรื่องนี้มันเรื่องใกล้ตัวมากนะเพราะว่าฟังคือที่บอกใกล้ตัวเพราะว่าพี่อะก็คงจะ feel เดียวกับนัดแหละพี่ก็เรียนโรงเรียนแต่ว่าของพี่เป็นโรงเรียนผู้ชายล้วนก็จะมีครูที่มาฝึกสอนจากจุฬาจากที่นั่นที่นี่แบบนี้เหมือนกันนะยังจำได้ว่าตอนม.3อะยังมี
ครับ ครับผม ครับผม
เรียกว่านิสิต นักศึกษาที่มาเป็นนิสิตฝึกสอนเนอะนะฮะยังจำได้ว่าเออมาสอนห้องเราอ่ะแล้วก็ดูเหมือนว่าไม่ได้เป็นครูแล้วรู้สึกว่าเขาเหมือนพี่สาวมากกว่ามาสอนอ่ะ
ครับ ครับ ใช่ คือมันความสนิทด้วยความ
ความรู้สึกเรานะเออ
ด้วยวัยเขาอะครับคือมันยังเป็นวัยรุ่นอยู่แล้วเราจะยังแบบ
ครับ ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยอาจารย์คือยังแซวกันได้ยังแหย่กันได้อะไรประมาณเนี้ยครับ
ใช่ เออเพราะเลนส์อายุมันไม่มากนี่ของเราถ้าตอนม3ม4ม5เราก็มาสัก15 16 17ส่วนถ้าเป็นครูฝึกสอนหรือว่านิสิตฝึกสอนมาฝึกสอนเนี่ยก็จะประมาณสัก20ต้นๆมันก็ห่างกันไม่เยอะนึกออกมะมันไม่รู้สึกว่าเป็นครูอ่ะ
16 ใช่ครับผม
ไม่รู้สึกว่าเป็นแม่เป็นครูอะแต่เป็นเหมือนพี่สาว
ครับ ครับผม
โอ้ โอ้ยไปประสบอุบัติเหตุ
ครับผม
มอเตอร์ไซค์
ครับพี่
เออเพื่อนอ่ะเสียคาที่ส่วนแกเนี่ยโคม่าแล้วมาเสียตอน4
ครับ
โมงเย็นของวันไหนของอีกวันหนึ่ง
วันไม่ใช่ไม่ใช่เขาเป็นเดือนครับนอนเป็นเดือนเลย
อ๋อเป็นโอ้นอนเป็นเดือนเลยเหรอ
ใช่ครับคือก็อย่างที่ผมบอกคือทุกคนพูดว่าอาจารย์เขานอนโคม่าเป็นเดือนแล้วอยู่ดีจะมาหายง่ายง่ายเลยได้ยังไง
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ เออเออเออ
มันเป็นไปไม่ได้ครับมันต้องกายภาพก่อนตื่นมาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ เออเออ โอ้โหอ้าวนัดโหขอบคุณมากกับประสบการณ์นี้ยังมีเรื่องอื่นอีกไหมเนี่ย
ได้ครับ มีครับอันนี้เป็นเรื่องที่
ครับ
ผมได้รับฟังมาจากพี่คนหนึ่งที่เขาเป็น เอาเป็นเรื่องฝรั่ง backpacker เจอดีแล้วกันพี่ฝรั่ง
อ้าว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 
ฝรั่งที่มันชอบสะสมของแปลกๆในเมืองไทยอะครับ
นะ อ้าว ได้เลยถ้างั้นครั้งหน้านะนัดนะครั้งหน้านะน้องนัดเจอนี่ขนาดว่ามาเล่าครั้งแรกกับพี่นะ
ได้ครับพี่ ครับ ผมเคยเล่ากับพี่ออสมาครั้งหนึ่งแล้วครับป้าออส
อ๋อเหรออ๋อเคยเล่ากับป้าออสเหรออ๋อ
ผม
เอาวันนี้มาเจอกับพี่นะกับเรื่องนี้นะเรื่องของความเกเรพาซวยเลยนะได้เลยฮะยังไงขอบคุณมากน้องนัทเลยเดี๋ยวครั้งหน้าเราเจอกันนะ
ครับผม ครับผม ครับ ยินดีครับพี่ป๋องครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัส
ครับสวัสดี